สนับสนุนโดยสถาบันสร้างเสริมสุขภาพคนพิการ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ นั่นก็คือตัวอย่างของโรงเรียนชลประทานสงเคราะห์นะครับในเรื่องของการเรียนร่วมกันเห็นแล้วน่ารักดีนะครับเห็นนะครับว่าเมื่อทำให้เด็กทั่วๆไปหรือเด็กปกตินี่ทำความเข้าใจกับความสภาพความพิการได้บางทีเรื่องความพิการเรื่องความปกตินี่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับสามารถที่จะเป็นเพื่อนกันได้นะครับมีมิตรภาพให้กับกันได้นะครับ
ค่ะ และการศึกษาในยุคนี้นะคะก็จะมีการนำนวัตกรรมใหม่ๆที่เอามาร่วมในเรื่องของการศึกษาด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ
แขกรับเชิญของเราที่มานั่งอยู่วันนี้นะคะก็มีอุปกรณ์ที่ เอามา ร่วมประกอบการพูดคุยด้วยนะคะอยากถามคุณหนึ่งตุ๊กตุ่นหน่อยว่ามาเริ่มทำพวกสื่อพวกนี้ได้อย่างไร
จริงๆหนึ่งเนี่ยเริ่มทำหุ่นกระบอกไทยเนี่ยคือเป็นแบบไทยแบบโบราณเลยมาประมาณสัก14 ปีแล้วนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งกลุ่มเป้าหมายหลักๆก็จะเป็นพวกผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่
อืม
ได้ชมกันแต่พอมาวันหนึ่งเนี่ยเราได้รู้สึกว่า เราน่าจะกลับคืนสู่สังคมได้มากกว่านี้ได้รู้จักได้เห็นเด็กที่เขาขาดโอกาสต่างๆได้เห็นองค์กรต่างๆที่ให้การสนับสนุนเนี่ย อยากจะทำอะไรบ้างเพื่อสังคม จนมาเจอสสพ
ครับ
บอกว่าอยากจะได้อะไรสักอย่างที่จะเป็นสื่อให้กับคนพิการเพื่อให้เขาอยู่ได้อย่างปกติ
อืม
เราก็ตอบไปว่าถ้าเราทำให้กับคนพิการเราคงทำไม่เป็น
อืม
เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะช่วยคนตาบอดอย่างไร
ครับ
ค่ะ
ช่วยคนพิการอื่นๆอย่างไรแต่ถ้าเราทำให้กับคนอื่นๆรอบคนตาบอดหรือว่าคนพิการต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่เราเหมาะสมที่สุดและทำได้ที่สุด
อืม ครับ
ก็เลยกลับมาที่ตัวของหุ่นกระบอกไทยซึ่งเป็นอะไรที่เรา
อืม
ง่ายกับเราเราอยู่กับเขามา14 ปีก็เลยทำสื่อของหุ่นกระบอกไทยเนี่ยให้กับเด็กๆและเยาวชน
ค่ะ
อืม
ให้เขาเข้าใจคนพิการมากยิ่งขึ้น
อ๋อครับ
อ๋อคือกลุ่มเป้าหมายนี่คือค
คนปกติ
นปกติ
ใช่ครับแต่ทั้งหมดแล้วนะครับมันก็กลับคืนสู่คนพิการอยู่อย่างข้ามนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราเหมาะมากกว่าที่เราจะทำสื่อแบบนี้ให้กับคนปกติเพราะเราเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยเป็นไม้อ่อนดัดง่าย
อืม ครับ
ค่ะ
เราบอกอะไรเขาก็เขาจะฟังเรา
จริงๆแล้วนะจะใช้คำไหนก็ตามเราก็ต้องยอมรับสภาพในตัวของเราเองก่อน นายไม่ด้อยไม่บกพร่อง หรือต้องเป็นภาระ แต่เราทุกคนก็ย่อมมีความแตกต่างกันออกไป จริงไหมเพื่อน ถ้าตัวนายเองจะไม่สามารถยอมรับตัวนายเองได้ นายก็จะตกอยู่ในสภาพที่ทุกข์ใจ และไม่สามารถอยู่ในสังคมได้
ถูกอย่างที่น้ำมนต์พูด เราสบายมากอยู่แล้วน้ำมนต์เพื่อนรัก
ผมเนี่ยอยู่กับความพิการตั้งแต่เด็กๆพ่อแม่เป็นคนขาเป๋
ครับ
ค่ะ
อืม
ทั้งคู่นะครับเราก็เจอทุกคนล้อว่าไอ้ลูกไอ้เป๋ลูกไอ้ง่อย
ครับ อืมอืม
เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันมีความแตกแยกของสังคม
อืม
ฮะ
อืม
วันหนึ่งเนี่ยเรากำลังจะบอกกับเด็กๆว่าอย่าทำแบบนั้นนะ
ครับ
เราอย่าล้อซึ่งกันและกัน
อืม
แล้วเด็กๆเขามักจะเข้าใจ
ครับ
เขาเกิดเรื่องความรักซึ่งกันและกันเราเลยก่อตั้งโครงการกอดขึ้นมาให้เขารู้จักการกอดแต่ไม่ว่าการกอดเพื่ออารมณ์ต่างๆเป็นการกอดซึ่งแลกเปลี่ยนความเป็นเพื่อนซึ่งกันและกัน
อืม
ให้เขารู้จักการสัมผัสเราจะสังเกตได้ว่าเวลาเราเจอเด็กๆเนี่ยที่ไปเล่นกับเด็กที่เป็นออทิสติกหรือเด็กปัญญาอ่อนเนี่ย
ครับ
คนที่มักจะบอกว่าห้ามเล่นคนแรกคือ
ผู้ใหญ่
คุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่
อืม
อืม
จริงๆเด็กๆเขาอยากจะเล่นเขาไม่รู้ว่าความพิการมันแตกต่างกันอย่างไร
ค่ะ
อืม
มันก็เป็นการบ่มเพาะให้เด็กๆเนี่ยเกิดความรังเกียจ
ครับ
อืม
เราก็จะเข้าไปบอกเด็กๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันแค่ความแตกต่างเท่านั้นเองเรายังสามารถเป็นเพื่อนด้วยกันได้
อืม ครับ
ค่ะ
นอกจากว่าเราบอกแล้วเราแนะนำวิธีการช่วยเหลือเพื่อนๆต่างๆนานาเช่นว่าถ้าจะพาคนตาบอดข้ามถนนต้องทำอย่างไร
อืม อืม
อืม
ช่วยเหลือการเข็นรถเข็นต้องทำอย่างไร
ครับ วันนี้อุปกรณ์ที่เอามานี่พอจะสาธิต
อืม
ครับ
ได้ไหมครับว่าถ้าสมมุติว่าทุกท่านที่นั่งอยู่นี้เป็นเด็ก
<laughs> ครับผม ครับเวลาเราแสดงแล้วเราก็จะบอกว่าเนี่ยฉันตาบอดเนี่ยฉันจะเดินไปด้านซ้ายด้านขวาฉันต้องทำอย่างไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เธอช่วยเหลือฉันได้ไหม
ๆอืม
ต่างๆนานานะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะบอกถ่ายทอดไปอย่างเด็กๆทั้งหมดทั่วโรงเรียนที่เราได้ไปโรดโชว์กันกับเขา
ครับ
พอคนเขามาจูงมือเรา เราก็ไม่กล้าเดิน เขาเลยต่อว่าเราว่าตาบอดแล้วยังหยิ่งอีก แหม ก็เขาไม่รู้วิธีที่ถูกต้องไง สร้อยอ่ะก็ต้องบอกเขาไป คราวหน้าเลยนะ เขาจะได้ช่วยสร้อยอย่างถูกวิธี
พอผลตอบรับมาเด็กก็จะรู้แล้วว่าการช่วยเหลือคนพิการต้องทำอย่างไร
อืม
การช่วยเหลือคนตาบอดทำอย่างไรและสำคัญเลยว่าเขาสามารถละลายกำแพงของเขาระหว่างความพิการและระหว่างความปกติได้
ครับ
เขาเริ่มกอดกัน
อืม
เขาเริ่มช่วยเหลือซึ่งกันและกันเริ่มยิ้มให้กันเริ่มไม่รังเกียจ
อืม ครับ
นั่นคือเป็นจุดประสงค์หลักของเรา
ค่ะ
พอทั้งหมดแล้วเนี่ยมันกลับไปคืนสู่คนพิการทุกคน
ครับ
อืม
และทำให้สังคมมันน่าอยู่มากยิ่งขึ้นไม่มีการล้อกันไม่มีการรังเกียจหรือว่าแบ่ง
อืม
ระหว่างคนพิการและคนปกติ
ค่ะ
ครับ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนื้อหาหรือว่าเรื่องที่คุณหนึ่งเล่นก็จะเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจกับเด็กๆที่อืม
ครับผม ใช่ครับใช่ครับใช่ครับนอกจากทำความเข้าใจแล้วเนี่ย เป็นเรื่องของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วย
ครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเราไปบอกว่าให้เด็กเข้าใจคนพิการมากยิ่งขึ้นแล้วเราจะเข้าใจกัน
เขา
อืมเด็กอาจจะจับ
อย่างไรล่ะ
อืมค่ะ
ใช่
ต้องไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ครับเราก็เลยต้องสร้างเนื้อหาที่เด็กเข้าใจง่ายด้วย
ครับ
อืม
และสามารถพูดกันรู้เรื่องด้วยภาษาของเขา
อืมคุณหนึ่งไปมาแล้วกี่โรงเรียนครับ
สำหรับโครงการกอดเพื่อความพิการนะครับไปมาประมาณ20 กว่าโรงเรียนแล้ว
อืมอืม
แรกๆเราก็เกรงว่าเราจะทำแล้วเนี่ยเด็กๆจะเข้าใจหรือเปล่า
ครับ
ผ่านมาแทบจะ20โรงเรียนเด็กๆเข้าใจมากขึ้นเด็กๆเริ่มกอดกัน
อืม ครับ
เริ่มจับมือคนพิการเริ่มช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
อืม
นะฮะฉะนั้น
โดยมีความรู้ด้วยเข้าใจด้วยว่าจะต้องช่วยยังไงนะครับ
ใช่ครับ ฉะนั้นเนี่ยคือจุดประสงค์หลักที่เราจะให้เขามีความเข้าใจเนี่ยมันได้ผ่านไปแล้วตอนนี้แหละครับเราจะทำยังไงให้สิ่งเหล่านี้บอกต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
ฉะนั้นคงเป็นหน้าที่ของสื่อแบบเราซึ่งเป็นสื่อชาวบ้านจริงๆซึ่งเราไม่สามารถที่จะ
อืม
ไปอยู่บนฟรีทีวีได้
ครับ
เราก็ได้แค่เดินหิ้วกระเป๋าใบหนึ่งไปตามโรงเรียนต่างๆแล้วบอกว่าฉันมีสื่อแบบนี้นะ
อืม
ให้ทุกคนเข้าใจความพิการ
ครับ
อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่หนึ่งคิดว่าหนึ่งทำได้นะวันนี้เพราะเราก็ไม่รู้ว่า
อืมครับ
เราพรุ่งนี้เราจะเกิดพิการสำหรับตัวเองเราเองหรือเปล่านะฮะ
อืม
ครับครับ
เราต้องวันนี้เราทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะ ทำไมไม่คาดหวังกับกลุ่มผู้ใหญ่บ้างเหมือนกันเพราะว่าอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่น่าจะพูดจากันรู้เรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับ ตรงนั้นคงเป็น step ต่อไปที่เราจะพยายามทำให้กับทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างเช่นว่าวันแรกเราบอกว่าหนึ่งจะไม่ทำให้กับคนพิการเลยเพราะไม่รู้ว่าจะช่วยอย่างไรก็ไปหาเด็กๆซึ่งเป็นเด็กปกติจนมีวันหนึ่งผมไปบ้านราชาวดี
อืม
ครับ
นะครับสิ่งที่เราได้พบเห็นคือเด็กที่พิการเต็มไปหมดเป็นร้อยๆคนที่นั่งรอดูหุ่นกระบอกไทยอยู่เราก็บอกว่าแล้วเราจะช่วยเหลือเขาอย่างไร
อืม
เรารู้สึกว่าเราเศร้าใจเหมือนกันนะที่เราเห็นเด็กที่นอนแล้วแทบจะไม่รู้ภาษาเลยหรือเด็กที่พูดไม่รู้เรื่อง
อืม ครับ
แต่พอเราได้แสดงหุ่นกระบอกแบบนี้สื่อกลับไปให้เขา
อืม
เขาเริ่มมีรอยยิ้ม
ครับ
เขาเริ่มมีส่วนร่วมเริ่มที่จะสัมผัสกับเราเริ่มที่จะส่งต่อความเป็นมนุษย์ให้กับเรา
การใช้งานศิลปะอย่างหุ่นกระบอกมาประยุกต์ดัดแปลงเพื่อเป็นสื่อกล่อมเกลาให้เด็กทั่วๆไปได้มีความเข้าใจคนพิการได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกันและพึ่งพากันโดยปราศจากเงื่อนไขความแตกต่างของคุณนิเวศแววสมณะเจ้าของฉายาหนึ่งตุ๊กตุนนับว่าเป็นอีกมิติหนึ่งในการเปิดพื้นที่สื่อที่คำนึงถึงกลุ่มเป้าหมายที่มีความแตกต่างแต่ทว่าสื่อเพื่อที่จะนำไปสู่การสร้างความเข้าใจเช่นนี้ก็ยังมีไม่มากพอนะครับ กลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะครับแม้ว่าวันนี้สังคมไทยจะเริ่มมีความเข้าใจต่อพวกเขามากขึ้นแต่ภาพส่วนใหญ่ที่ปรากฏในสื่อก็คือพวกเขามักถูกสร้างให้เป็นตัวละครที่ดูตลกขบขันและถูกเย้ยหยันจากสังคม ในขณะที่กลุ่มแรงงานข้ามชาติก็มีตัวอย่างของการขาดแคลนสื่อที่ชัดเจนโดยช่วงเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่แรงงานข้ามชาติเกือบ 800,000 คนในพื้นที่อุทกภัยภาคกลาง 10 จังหวัดไม่สามารถเตรียมรับมือน้ำท่วมได้อย่างทันท่วงทีจนต้องกลายเป็นผู้ประสบภัยเพียงเพราะพวกเขาไม่สามารถเข้าใจข่าวสารที่เป็นภาษาไทยได้ทั้งหมด ท่ามกลางความหลากหลายและความแตกต่างการจะอยู่ร่วมกันอย่างอยู่เย็นเป็นสุขเราจึงจำเป็นที่จะต้องมีความเข้าใจรับรู้ทุกสุขซึ่งกันและกันบทบาทของสื่อจึงมีความสำคัญในการสร้างความเข้าใจทั้งในเชิงปริมาณและในเชิงคุณภาพนั่นคือสื่อเพื่อทุกคนที่มีความแตกต่างจะต้องมีอย่างมากเพียงพอ สื่อเพื่อสร้างความเข้าใจต้องอยู่บนพื้นฐานของการมองเห็นคุณค่าของทุกคนอย่างเท่าเทียม
ปัญหาก็คือว่าถ้าเขาซื้อด้วยความสงสารเขาจะซื้อแค่หนเดียวเพราะฉะนั้นการทำธุรกิจของคนพิการเองก็ต้องเน้นว่ามันต้องทำธุรกิจทำไมฮะแข่งขันกับคนปกติ
อืม
เมื่อคนพิการสร้างธุรกิจมาเนี่ยโดยปกติแล้วเขามักจะจ้างคนพิการด้วยกันเนี่ยมาเป็นจำนวนมาก